ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือ พระพุทธธรรมสารนิเทศองค์จำลองนะครับผม พุทธธรรมสารนิเทศองค์จำลองนะครับพี่น้องอยู่พระธาตุขามแก่น นะครับเป็นพระพุทธรูปจำลองที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับที่ ประชาชนในกราบไหว้อยู่เป็นประจำครับอยู่ประดิษฐานอยู่พระธาตุขามแก่น บ้านขามเฮาครับพี่น้องครับ สาธุสาธุเป็นพระพุทธรูปปางม่านวิชัยนะครับทรงปางม่านวิชัย พุทธศิลป์ออกไปทาง พุทธศิลป์ออกไปทางโบราณขนาดนะครับ ครับ สาธุสาธุเด้อ ครับบางจุดนี้ เข้าพรรษาเพิ่งมีเวลามาพี่น้องเพิ่งได้มีเวลามาครับหัวหน้าใหญ่ มาทำบุญเข้าพรรษา ปี68เฮาล่าสุดนะครับ เพิ่งมีเวลามานะครับกับหัวหน้าใหญ่เพิ่น ก็ไปไหว้แต่ละจุดละจุด จุดนี้สำคัญ อีกจุดหนึ่งครับพี่น้องแมว องค์ปู่ศรีสุทโธเป็นรูปเหมือนองค์ปู่ศรีสุทโธ ครับจำลองมาจาก ปู่นาคราชนะครับหรือว่าปู่ศรีสุทโธแห่ง คำชะโนดก็ว่าได้เนาะมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือวัดป่าคำชะโนด ตรงนี้ก็มีกบนะครับ โอ้กบมันมาปล่อยใหม่บ่เนี่ย ว่านะกบนะ โอ้กบเลี้ยงกบเลี้ยง มารอบนี้มีกบ แต่ก่อนบ่มีเนาะกบเนาะ ครับทำบุญวันอาทิตย์จิตแจ่มใสพี่น้องแล้ว นี่ก็คือ วิถีชีวิต หรือว่าประเพณีของ คนไทยเฮาชาวพุทธ นะครับมีความเชื่อมาตั้งแต่ พุทธกาล ให้ทำบุญทำทาน บ่ขาดสาย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศมื้อนี้มีแดดจักหน่อยมื้อวานบ่แดด มื้อวานเป็นสีครึมๆ มื้อวานครึมหมดมื้อ มื้อนี้แดดโอ้ปลา มันเน่ามันตุยนั่นปลาตุยก็มี พาหัวหน้าใหญ่เพิ่นมาเลาะทำบุญเข้าพรรษาบ่ได้มาตั้งแต่เข้าพรรษาเพิ่งมีเวลามานะครับ ปกติก็บ่เคยขาดจักเทื่อดอก บ่เคยขาดจักเทื่อเด้อพี่น้องเมาพี่น้องแมว หมู่ทำบุญข่อย จ้างก็บ่ขาดครับ เพราะว่าหมู่ข่อยบ่รู้ว่าวันต่อไปวันข้างหน้าสิเป็นแบบใดครับ อยู่แบบบ่ประมาทเด้อพี่น้องเด้อ คนไหนเป็นคนประมาทคนนั้นเท่ากับ
โอ้ มันตื่นเอา
คนไหนเป็นคนประมาทคนนั้นเท่ากับ เดินทางสู่ ห้วงแห่งความตุยว่าซั่น ขออนุญาตเด้อครู โอกาสถมไร่ในวัด ขออนุญาตเด้อพี่น้องถมไร่นอกวัดนอกเขตวัด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เฮา ก็ต้องให้ความเคารพนะครับ หม่องนี้เป็นหม่องศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วครับ ใจกลาง หัวใจหลักของจังหวัดขอนแก่นเฮาก็คือพระธาตุขามแก่น แต่ว่าอันเป็นพระธาตุขามแก่นจำลองกันอยู่ในเมืองขอนแก่นนั่น บ่แม่นนะครับ อันนั้นเป็นพระธาตุจำลอง ของปลอมก็ว่าได้จำลองก็คือ บ่แม่นของปลอมครับเพียงแต่ว่าจำลองจากหม่องนี้ ของแท้ก็คือหม่องนี้ บ้านขามนี่ครับตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองขอนแก่น ห่างบ้านบ่าวเลาะฮ้านมาประมาณเกือบ2กิโล กิโลกว่าๆประมาณนี้ครับ ขอหยุดถ่ายรูปจะเข้ากันพี่น้องแมว ถ่ายรูปจะเข้ากันเฮา